นี่เองเหรอ
นี่ไงสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เรามาเป็นไข่ของนกนะครับ
แล้วพ่อหนูรู้สึกจะฟักอะ
ฮะ
หนูรู้สึกจะฟักอะ
เอาฟักได้ด้วยไม่ต้องรอแม่มาฟักเหรอ เราฟักเองได้เหรอเฮ้ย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  เอ้า ซัมเมอร์ฟักเป็นตัวแล้วครับทุกคนไหนล่ะนี่ไง ซัมเมอร์ฟักเป็นตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
หนูเปลี่ยนสีอยู่
เฮ้ย
หนูเปลี่ยนสีอยู่
เป็นสีชมพูหมดเลยเหรอ
เออก็หนูชอบสีชมพูอ่ะ
อ๋ออันนี้นกกระจอกนี่ไงเราเป็นนกกระจอกเป็นนกกระจอกสีชมพูสวยมากครับทุกค
<laughs>
นเอาของพ่อฟักตรงไหนอะ
ฮะกดตรงนี้
ของพ่อฟักตรงไหน นี่ไงนี่ไง ฟักเป็นตัวอะไรนะอ๋อนี่ไง
แล้วก็เปลี่ยนสีแถมเปลี่ยนสีได้ด้วย
ของพ่อตาแดงอุ้ยตาแดงเลยเหรอเอาตาสีดำดีกว่าอุ้ยหัว อ๋ออันนี้
อันนี้มันคือตา ตรงนี้มันคือตา
เดี๋ยวโอเค พ่อปากสีเหลือง ตาเอาตาสีน้ำตาลนี่ไง
<laughs>
เอาหัวสี หัวแดงโอ้หัวดำนี่แหละเนาะ เดี๋ยวหัวดำนะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนกของพ่อนกอะไรอ่ะ
นกอะไรก็ได้เปลี่ยนสีได้เลย
โอเค นี่ไงพ่อสี ตัวสีแดงเหรอตัวสีชมพู <laughs> เอาตัวสีเขียวดีกว่า ว่าตัวสีเขียว
ถ้าเสร็จแล้วมากดตรงนี้นะ
เดี๋ยวโอเค ร่างกายตรงนี้เหรอ อ๋อข้างบนเป็นสีแดง พ่อเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่ไงเอาตัวตูดสิหางก็หางสี นี่ไง หางสีดำ
เสร็จยังเนี่ย
เอาเสร็จเลยเอาเนี่ยแหละเอาสีนี้เลยครับพ่อ
ฮะ
จ๋า หืม อ๋อแล้วเราจะไปยังไงอ่ะเอ้ยจะมาทำอะไรเฮ้ย ซัมเมอร์โตครับโตแล้วครับทุกคนนี่
อ่ะหนูขออุ้มมาหนูขออุ้ม
โอเค
ฮะ
อ้าว ซัมเมอร์ทำไมซัมเมอร์โตเร็วจังอ่ะ อ๋อนี่ไงไปเลยไปเลยโตเร็วมากกับซัมเมอร์
ก็หนูอยากเลี้ยงพ่ออ่ะ
โนหนูจะเลี้ยงพ่อเหรอโอเค ว้าวอันนี้บ้านใครอ่ะ
นกมันต้องอยู่ต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เราต้องไปทำรังอยู่บนต้นไม้ แล้วก็ต้องหาอาหารมาให้กิน
ใช่แล้วหนูหาอาหารมาให้กิน
ต้องไปทำรังก่อน
โอเคแล้วหนูหาที่ทำรังดู ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวหนูขอซ่าก่อนนะ
โอเคสร้างรังนะครับทุกคนนี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่ไงมีรังแล้ว นี่ไงรังของเรา นี่ไง
ถ้าพระมาอยู่ตรงรังชิแล้วหนูไปหาอาหารให้
โอเคจ้าให้พ่อรอตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วหนูไปหาอาหารให้
เหรอ
โอเคไหม
โอเคจ้าเดี๋ยวเรารอซัมเมอร์อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ทำไมไม่ให้พ่อไปหาอาหารด้วยอ่ะ
พ่อหาอาหารไม่เป็นหรอกเผื่อหลงทาง
เหรอ
หนูว่ารู้
<laughs>
เผื่อหลงทางต่างหาก
พ่อจะหลงทางเหรอใครมากดนี่พ่อไม่รู้เนี่ยเขาจะอุ้มพ่อ
แต่พ่อไม่ต้องให้เขาอุ้มนะเพราะว่าน้ำอ่ะมัน
โอเค เฮ้ยเขามาทำรัง ใหญ่เบ้อเริ่มเลยซัมเมอร์
จริงเหรอ
ใช่นี่ไง เขามาทำรังใหญ่เลยเนี่ยเขามาทำรังให้พ่อใหญ่มาก
ไหนลัง
นี่เขามาทำรังให้พ่อใหญ่มากไหนนะไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้อ่ะคนเมื่อกี้อ่ะ
พระพามาเร็ว
ไหน
พระมา เนี่ยปะ
ไหนจ๊ะ นี่มีปลา
หยิบ
มีปลาเหรอกินปลา
กด ก็กดตรงนี้กดตรงนี้สีชมตรงนี้
กินปลาอ๋อ
เขาจะ
อร่อยอร่อย
และอันสีฟ้ามันก็คือปล่อย
อ๋อโอเคอร่อยมากจ้าซัมเมอร์
พ่อหนูพาไปสร้างรัง
นี่เราสร้างไว้แล้วเนี่ยบ้านอ่ะ เอาไป จะพาพ่อไปหาอาหารหน่อย
ก็ได้ หนูพาพ่อไปได้เลย
เหรอ พาพ่อไปเลยไปหาตรงไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะพ่อรออยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไปอยู่
เฮ้ยอะไรเจออะไรอ่ะ
หนูเจองู
เฮ้ยซากนกอ่ะตรงนี้มีซากนกที่มันตายแล้วอ่ะ
ไหน
นี่ไง
โอ้โหเป็นโครงกระดูก
โอ้ยงูจะมากินพ่อไหมเนี่ย
มันไม่กิน
ฮะ กลัวงู อ๋อสมมติกินเลยเหรอ ไงงู
ฮะ
นู่นงู เนี่ยมันจะมากินพ่อไหมเนี่ย โอ้ย พ่อตัวเล็กอยู่ไง
กระดูกกินได้ด้วย
กินกระดูกได้ด้วยเหรองู งูมันจะมาหาพ่อหรือเปล่า งูอ่ะ
แล้วหนูเอาไปทิ้ง
เอาไหมพ่อกินด้วยไหม พ่อกินได้ไหมกลัว พ่อกินได้ไหมเนี่ย มันตายหรือยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ
คุณลองปล่อยเชื้อ
มาพ่อดูสิ พ่อกินดูสิ
ตายแล้วอ่ะ
กินงูไปเลยนี่
ถ้ามันตายแล้ว
โอเคพ่อกินไปเลยเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ว้าว
มีงูด้วยครับทุกคนเนี่ยอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นอ่ะ
โอ้โหงูมันมาจากไหนนี่
ไม่รู้อ่ะ
แต่งูมันไม่กัดเรานะ
ใช่ไหม
งูมันไม่กัดเรานะ
นี่อะไรอ่ะนี่ไม่ใช่ แต่มันไม่กัดเราเหรอ
แต่ดูนะเนี่ย
เหรอ
เฉยเอง
พ่อกลัว
แต่หนูไม่กลัวเลยครับว่ามันไม่กัด
อ๋อโอเค แล้วเมื่อไหร่พ่อจะตัวใหญ่อ่ะ
พ่อมันมากินกระดูกหน่อยไหม
มาโอเค
ไป
กินกระดูก กินยำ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 นี่ กินงูเหรอ
พ่อเริ่มกลัวพ่อเริ่มกลัว
เมื่อไหร่พ่อจะตัวโตอ่ะ
ตรงนี้แล้วหนูพาให้พ่อโต
ฮะ
จะพาให้พ่อกลับมาเป็น ให้มันโต
เหรอนี่ไงคุณบินไปแล้ว นี่ว้าวท้องฟ้าก็สวย
เขามีรังผึ้งด้วย
ไหน
นั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ไหมวะ
รังต่อหรือเปล่าเนี่ย ระวังกัดตอดเรานั่นน่ะ
ต่อเราอะไร มันมีรังนกด้วย
เหรอ
นี่
นี่
พ่ออยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมแล้วหนูช่าง
สร้างอะไรอีกอะลูก
แล้วมันจะ
โอเค มาสร้างอะไรครับทุกคนโอ้สร้างเป็นรัง นี่ไง
หรือว่าจะมาสร้างรังตรงนี้แหละ
อ๋อ
ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
โอเค
ต้องอยู่รังนะแล้วหนูไปหาอาหารที่อร่อยที่สุด
โอเค พ่ออยู่ตรงนี้เลยเนาะ แล้วพ่อจะได้ทำอะไรไหมเนี่ย
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ดอกไม้ กินดอกไม้
กินดอกไม้
กินได้ด้วยนะ
งำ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 โอเคอร่อยอร่อย
แล้วหนูจะทำให้พ่อโตให้ได้ เนี่ยก็แค่มากดตรงนี้ก็แยก
โตขึ้นโตขึ้นแล้วครับทุกคนดูสิ ว้าวตัวโตแล้วสุดยอด
เป็นไง
ไปกันเลยคราวนี้พ่อจะไปหาอาหาร
แล้วหนูเปิดประตูให้
โอเค
ครับออกไปหาอาหารด้วยกันเถอะ
โอเค บินบินปืนบินโอ้
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โอ้โอ้ไปเลย
พระ
จ๋าจ๋า
มาเอาตรงนี้
อะไรอ่ะ อันนี้อะไร กิน
เฮ้ยหนู
อยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
อ้าวทำไมเจอหนูครับทุกคน นี่ไงหนู
หนู เที่ยว
ว้าว สมมติจับมาจากไหนอ่ะ มีหนูด้วยเหรอ
พ่อนั่นไงมานั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้นี่ไงนี่ไงจับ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 นี่พ่อจับได้แล้ว
นั่นไง
นี่ไงนี่ไงพ่อจับได้แล้วจับหนูได้แล้วนี่ นี่กินเลยยำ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  เอ๊ะอะไร
กินหญ้า
อ๋อกินยาก็ได้นะจ๊ะ
มีอันนี้ด้วย
เฮ้ยนี่พ่อไล่จับหนู
พ่อดูดิ
นี่ไงพ่อไล่จับหนู
ฮะ
อ๋อแต่พ่อจะมีหญ้าอยู่อ่ะ กินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน
อ๋อ
อ๋อหนูจะไปแล้วนี่เจอไป นี่
พ่อดูดิพ่อดูหนู
ได้หนูแล้วได้หนูแล้ว ไหนอะ หนูไปเอาขาไก่มาจากไหนอะหนูกินขาไก่ก็ได้เหรอ ฮะ
ก็ตรงนู้นไงพ่อตรงนู้นไงหนูตามมา
ทำไมกิน หนูมีขาไก่ด้วยเหรอ
แต่ตรงเนี้ย
อ๋อ
หนูเห็นมัน
อ๋อมีขาไก่ครับทุกคน
เราต้องเอาไปทอดก่อน
เราต้องไปทอดกันเหรอเราไม่ใช่มนุษย์นั่นเราเป็นนก
ใช่แล้ว
เราต้องเอาไปทอดเนาะ
ใช่
หนูมีที่ทอดด้วยเหรอ
มี
ใช่เหรอ
จริง
เอาไปดูได้ดูหาดูชี้
ตรงนี้เราต้องบินเข้าประตู
ไปทอด เราทอดบ้านคนเหรอ ใช่ไหม
เขาต้องบินเข้าแล้วก็เข้ามาประตู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บินตรงไหนอะหัวโอ้บินยังไงอะ
ถ้าบินไม่เป็นหรอกโอเค
บินยังไงอะใช่ไหม อ๋อ เอา
พ่อตามไปนี่มันมีอยู่
ไหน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 
นี่ไง
อ๋อเรามาย่าง โอ้ยมันจะย่างเราแทนนั่นน่ะใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยมันเห็นไหมมันสุกแล้วมันไม่สุกแล้วมันเป็นแบบเนี้ย
นะ ชืบ
สุกแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วก็เอาไปตรงนั้นไป
ไฟจะไหม้เราแทนนั่นเนี่ย บิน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 ไป อ๋อบินแบบนี้ครับทุกคน
พระ
ถ้าเรากดบินแล้วต้องกดเลื่อนขึ้นด้วยนะ มันถึงจะบินได้ นี่ไง
เราไปกินไก่กัน
ว้า ว กินไก่กันเลยครับ ว้าวเฮ้ยเฮ้ย มากินกันเลย งำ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 อร่อย
ค่ะ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยจ้า
ค่ะ
จ้าลูก
เอาตามบันนี้กันได้ไหม
เดี๋ยวเราต้องฝึกบินก่อนไหมล่ะ
แต่หนูบินเก่งแล้วแต่หนูบินได้แล้วเป็ดเป็ด
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็ด
เป็ดใครเป็นเป็ดอ่ะ
ก็เพื่อนไง
เฮ้ยมีเป็ดด้วยเหรอ
เป็ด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 
เจ้าเป็ดจะไปไหนนะเจ้าเป็ด
เป็ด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 บินได้ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราบินไปไหมอ่ะบินตามเป็ดไปไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเราบินไปหาอาหารไหมน่ะ อันนี้เราอยู่บ้านคนนั้นเนี่ยใช่ไหมนี่ไง โอเคหนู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  หนูหนู นี่กิน
พ่อหนู
ยำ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 
พ่อเราอยู่นี่ก่อนได้ไหมวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้ห้ามบินไปไหนนะแล้วหนูหาของกินที่อร่อยที่สุดที่พ่อไม่เคยเห็นมาก่อน
เหรอ เหรอ หามาดูดูสิ
แต่พ่อไม่เคยเห็นเกมนี้ด้วย
เหรอ ดึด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 อันนี้กรงอันนี้ของใครอันนี้เป็นที่วางไข่หรือเปล่า อ๋ออันนี้น่าเป็นที่วางไข่ นี่นะ ตรงเนี้ย
ก๊อกก๊อก
ตรงนี้เป็นบ้านวางไข่
ก๊อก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 
ฮะใครมาใครมา ดึดดึดดึดกำลังไปกำลังไป อ๋อตอนนี้วิ่งเร็ว เปิดประตู เฮ้ยอะไร What? อะไรเนี่ย
น้ำยา
น้ำยา กินได้ด้วยเหรอ แล้วกินเป็นอะไรน้ำยา
น้ำยา
กินกัน
แล้วเราก็ไปนอน
โอเค
แล้วก็ตื่นเข้ามากินข้าว
หนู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 อ๋อที่กินข้าวยำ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 ไปนอนกัน หนุนหนุน
สมมติอะ
สมมติอะไรเหรอจ๊ะ
สมมติอะเราไปนอนให้มันนั่นเลยไหมอันนี้คือท่าอันนี้คือท่านะ อันนี้คือท่า
หืม
นี่คือท่า
ท่าไหน ตัวไหนนะ
อันนี้
อ๋อ
หาท่านอนมันมีท่านอนอยู่
อ๋อ
ถ้าหนูนอนอยู่
โอ้โอ้ อ๋อ อ่ะ
ถ้าสมมติอะถ้าสมมติหนูก็หิวข้าวนะ
นี่ละนอน มานอนก่อน พ่ออยากไปบินดูข้างนอกจังเลย เราไปบินดูข้างนอกกันหมอนไหม
แล้วพ่อก็ไม่เจอหนู
ฮะ
จริงๆ
พ่อตื่นขึ้นเหรอ สมมติพ่อตื่นขึ้นเนาะ <laughs> เอ้าซัมเมอร์หายไปไหน ซัมเมอร์ ซัมเมอร์หายไปไหน ตอนนี้ตอนเช้าแล้ว ซัมเมอร์หายไปไหนอ๋อนี่ไง ไม่กินข้าวอยู่นี่เหรอ
แต่ยังอ่ะ
ยำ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 ไปกินด้วยกินด้วยกินด้วย กินด้วยกินด้วยกินด้วยยำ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 เราบินไปข้างนอกกันเนาะ กินตามพ่อมาเลยนะ โอเคไหม
งั้นหนูน้ำหน้าได้ไหม
โอเคไป ซัมเมอร์ไปไหนอะ
ฮะหนูอยู่เนี่ย
ไหนอะ
แม่หนูเห็นชื่อพ่ออยู่
โอเคโอเคไป
เราไปบ้านคุณเราไปดูบ้านไหม
นี่ตอนนี้เราบินไปครับทุกคน
ดู ฮ่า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 
เฮ้ย
พ่อน้ำดูสดใสมาก
นี่ ว้าว น้ำ ยำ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 กินน้ำกินน้ำ ว้าวเฮ้ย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  กินน้ำกินน้ำ โอเคเดี๋ยวเราบินไปกันต่อ
พ่อพ่อพ่อดูหนูนะให้ดูหนูนะ
อะไรอะ อะไร เฮ้ย หายไปไหนอะ ลงน้ำนี่เหรอ เฮ้ย โอ้ว่ายน้ำก็เป็นนะครับนกอ่ะ
ไม่เคยเห็นนกว่ายน้ำมาก่อนเลย
นี่อะไรอ๋อ
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อพ่อ
จ้าจ้า
ดูดิ
อันนี้นกอะไรอ่ะ
พ่อพ่อดูดิ ดูนี่
นี่หนอน
นี่อยากกินไหม
เฮ้ยกินหนอนเหรอ โอเคกินเลยจ้ะ
เอาฝึกให้คุณเนี้ย
กินหนอนกินหนอนนี่ไงพอเจอหนอนแล้ว ยำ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 กินหนอนกินหนอน
หนูกินไปแล้ว พ่อแล้วบินตามหนูมา
โอเคไป ไปกันเลยครับทุกคน
ตามหนูมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บว้าวมีรังผึ้งด้วยเหรอเนี่ยรังผึ้งหรือรังต่อเนี่ยรังต่อนั่นเนี่ย ดูสิไหนซัมเมอร์อยู่ไหนนะ
หนูอยู่ตรงเนี้ย
ข้างในรังเหรอ
ใช่แล้ว
เข้ายังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ มันจะ
มันมี
เอ้า
ไม่หนูตก
มันมีอะไรอยู่ข้างในไหมอ่ะ
มันไม่มีแต่ว่าหนูมาบ้านของตัวเองแล้วอ่ะ
โอเค แต่พ่อขอบินดูหน่อยนะ
ได้ หนูอยู่บ้านของตัวเองอยู่
เดี๋ยวเราจะบินขึ้นสูงเลยนะครับทุกคน
มันจะไปนอกโลกเลยแม่
นี่พ่อบินขึ้นสูงเลย
ฮะมาหาหนูก่อนที่
ว้าว
พ่อลงข้างล่างก่อนลงข้างล่างก่อนหนูเจอหนู
ฮะ
หนูเจอหนู
หนู
จริง
ปุ๊บโอ้จูจู
นี่หนูอ่ะ
หรอ
ไป
โอเค
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เจอหนูอีกแล้วอ่ะดึงนั่นไงหนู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 
ไหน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 เฮ้ยนี่ไงจับจับนี่
เย้
ได้กินหนูแล้ว
นี่เอาไม้ล่อก็เอาไม้ล่อก่อน ไหนมันยังไม่มา
นี่เราเป็นนกนะครับทุกคน
ห
นูหนูหนูหนูจับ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 นี่ไปจับได้แล้ว กิน
ถ้าเอาไม้มาล่อไหม มันมาล่อไหม
กินไม้ก็ได้เหรอ
ไม่ใช่ ได้หมูแล้ว
ไอ้หนู วางไม้อ๋อ
หนูนั่นไงหนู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  นั่นไงหนู
พ่อหาไม่เจอ
นั่นน่ะนั่นน่ะมันวิ่งไปแล้วน่ะ
จุ๊บนี่เป็นไง
หนูว่าไปกินข้าวหนูว่าไปกินอันนี้
กินน้ำอ๋อนี่ไงเราต้องกินน้ำนะ นี่ตัวนี้คือน้ำนี่ตัวนี้ก็คือน้ำกินน้ำกินน้ำ
หนูหนูหนู
หนูหนูหนูวิ่งไล่จับไปเลย โอเค
อร่อย
อันนี้ก็คือแมปนกนะครับทุกคน แมปนกแมปนก
แต่ว่าหนูมันจะมาอีกนะ
โอเค
จะต้องรอก่อน
ไม่เป็นไร
สำหรับแมปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันแมปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ